ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่หนึ่งร้อยสิบเก้าใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
นางวิสาขากล่าวตอบว่าเป็นธรรมดาหากเสื้อผ้าจะเปียกแต่ก็ย่อมแห้งไปในที่สุด แต่หากว่าตัวของดิฉันรีบร้อนวิ่งเข้ามายังที่แห่งนี้ เมื่อพลาดพลั้งย่อมอาจเกิดเหตุลื่นล้มซึ่งอาจจะเป็นผลให้ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาได้ซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนั้นขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็ สิ่งนี้ย่อมจะสร้างความลำบากทุกเข็ญทั้งแก่ตัวดิฉันเองและผู้เป็นบิดามารดาของดิฉันเองนอกจากนี้ยังมีอีกประการหนึ่งคือหญิงสาวเมื่อกระทำการวิ่งแล้วย่อมดูแล้วไม่น่างามเท่าใดนัก เพราะด้วยเหตุผลเหล่านี้ดิฉันจึงเลือกที่จะเดินมาอย่างค่อนข้างช้าทั้งระมัดระวังจากการลื่นล้มและเพื่อให้จริยวัตรนั้นอยู่ในการอันสมควรเหล่าพราหมณ์ที่อยู่ในที่แห่งนั้นเมื่อได้ฟังคำกล่าวของนางวิสาขาก็ยิ่งรู้สึกแน่ใจว่าหญิงผู้นี้นั้นเป็นสตรีเบญจกัลยาณีเป็นผู้ที่มีลักษณะตรงกันกับความประสงค์ของผู้เป็นบุตรของมิคารเศรษฐีตัวแทนของเหล่าพราหมณ์ผู้หนึ่งจึงนำพวงมาลัยที่ทำมาจากทองให้กับนางวิสาขาพร้อมกล่าวออกมาว่ามาลัยทองนี้ควรค่าแก่เธอแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น จากนั้นจึงเล่าความในนี้ตั้งแต่เริ่มต้นมาโดยละเอียด เมื่อพราหมณ์กล่าวจบแล้ว นาง วิสาขาได้เอ่ยถามขึ้นมาว่าไม่ทราบว่าพวกท่านเดินทางมาจากเมืองแห่งใด จากตระกูลใดบุตรของเศรษฐีท่านนั้นมีนามว่าอะไร เมื่อได้รับคำตอบจากพราหมณ์ทุกประการแล้ว นางวิสาขาก็คิดว่าตระกูลเสมอกัน จึงยอมรับมาลัยทองนี้มาสวม แล้วส่งคนใกล้ชิดไปแจ้งความในเรื่องดังกล่าวนี้ให้บิดามารดาของนางทราบเรื่อง เพื่อจะได้นำพราหมณ์เหล่านี้กลับไปยังเรือนแห่งตระกูลตนโดยธนัญชัยเศรษฐีให้การต้อนรับพราหมณ์เหล่านี้ด้วยดี จากนั้นก็สอบถามโดยในเช่นเดียวกันกับที่ธิดาของเขาได้ทำมาก่อนหน้านี้จากนั้นก็จัดหาที่พำนัก อันเหมาะสมให้พราหมณ์เหล่านั้นได้พักอาศัยให้หายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหลังจากนั้นสองวันพราหมณ์เหล่านั้นก็ขอตัวพากันกลับไป เมื่อพราหมณ์เหล่านี้เดินทางกลับมาถึงกรุงสาวัตถีก็รีบพากันไปแจ้งเรื่องนี้แก่มิคารเศรษฐีว่ามาบัดนี้พวกเราได้พบเข้ากับสตรีเบญจกัลยาณีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อมิคารเศรษฐีทราบว่านางวิสาขามาจากตระกูลใหญ่ จึงเห็นสมควรที่จะรีบไปรับตัวนางโดยเร็วไว จึงรีบเดินทางไปกราบทูลความประสงค์ของตนเองแก่พระเจ้าปเสนทิโกลให้พระองค์ทรงทราบพระเจ้าปเสนทิโกลมีดำริว่า ควร ที่จะกระทำความยกย่องแก่ตระกูลของฝ่ายหญิงนี้จึงรับสั่งว่าแม้ตัวพระองค์เองก็จะร่วมเสด็จไปเพื่อกิจนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อมิคารเศรษฐีทราบดังนี้แล้วจึงรีบส่งข่าวไปแจ้งแก่ฝ่ายของธนัญชัยเศรษฐีว่าเมื่อข้าพเจ้าจะไปเพื่อดำเนินการสู่ขอธิดาของท่าน พระราชาของข้าพเจ้าก็จะเสด็จไปร่วมพิธีอันมงคลนี้ด้วยเช่นกันเวลาผ่านไปไม่นานเมื่อฝ่ายของธนัญชัยเศรษฐีได้รับทราบข่าวนี้แล้ว ก็ได้เรียกช่างทำทองมาห้าร้อยคนและได้มอบทองให้ หนึ่งพัน ลิ่ม เพชรสี่ทนานหรือลิตร มุกดาหรือไข่มุกสิบเอ็ดทนานหรือ ลิตร แก้วประพานหรือหินแก้วชนิดหนึ่งเกิดจากหินปะการังยี่สิบสองทนานหรือลิตร แก้วมณีสามสิบสามทนานหรือลิตร จากนั้นสั่งว่าขอพวกท่านจงนำรัตนะเหล่านั้นไปทำเครื่องประดับชื่อมหาลดาปราสาทให้แก่ผู้เป็นธิดาของเราเครื่องประดับนี้เมื่อทำเสร็จแล้ว เมื่อสวมใส่จะยาวจรดหลังเท้าของคนผู้นั้นซึ่งประกอบด้วยรัตนะหรืออัญมณีที่มีค่าต่างๆที่กล่าวมาก่อนหน้านี้สำหรับได้ที่ใช้ในการเรียงร้อยรัตนะหรืออัญมณีเหล่านั้นต่างก็ทอมาจากแร่เงินลูกดุมที่ประกอบเป็นแหวนนั้นก็ทำด้วยทองรังดุมทำด้วยเงิน แหวน นั้นประดับที่หูคอและเข่าเครื่องประดับบนศีรษะทำเป็นรูปนกยูงกำลังรำแพนขนบนปีกก็ทอด้วยทองจะงอยปากทำด้วยแก้วประพานหรือหินแก้วชนิดหนึ่งเกิดจากหินปะการัง ลูกในตาคอและหางที่ดูแวววาวนั้นทำด้วยแก้วมณีส่วนก้านขนและขาของนกยูงทำด้วยเงินผู้ได้เห็นโดยใกล้ชิดเท่านั้นจึงจะมองออกว่านี่ไม่ใช่นกยูงจริงๆเมื่อดำเนินการทำเสร็จแล้ว มหาลดาปราสาทก็มีค่ามากถึงเก้าโกติหรือเท่ากับเก้าสิบล้านบาทฝ่ายธนัญชัยเศรษฐีให้ค่ากำเนิดแก่ช่างที่ช่วยกันดำเนินการทำงานในครานี้รวมเป็นมูลค่า หนึ่งแสนกหาปณะหรือเท่ากับสี่แสนบาทอันหนึ่งในบางกถา ได้กล่าวถึงสาเหตุที่นางวิสาขาได้เครื่องประดับ มหาลดาปราสาทอันงดงามและมีมูลค่าถึงเพียงนี้เพราะผลแห่งกรรมใดโดยคำตอบในเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่า ในกาลแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะ นางวิสาขาในชาตินั้นได้ถวายจีวรแก่ภิกษุจำนวน สองหมื่น รูปพร้อมด้วยด้ายเข็มเครื่องย้อมเป็นต้น นางจึงได้แล้วซึ่งเครื่องประดับอันทรงคุณค่าเพราะเหตุนี้ด้วยผลแห่งการให้ทานด้วยจีวรนั้น จึงมีคำกล่าวว่าจีวรทานของสตรีย่อมถึงที่สุด ด้วย เครื่องประดับมหาลดาปราสาทจีวรทานของบุรุษย่อมถึงที่สุดด้วยสมณบริขารอันสำเร็จด้วยฤทธิ์